บัดนี้วันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ หกสิบ ข้าพเจ้านาย Chaiwat C. Penkonrromde ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรจักวาเลสุอัคราคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมกตังสักเคกาเมจารุเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตารุวนาคหาเนคิหาวัตุมิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชลถัลวิสเมยขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกนังมุนิวรวจนังสัทธบุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนากาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนากาโลอยัมปทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสักการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกริยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัสสิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตถิหิภิกขุสเตหิ สพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตถิหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเคปัจเจกคาถาภาสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาพินามะภลวาปุริโสสัมมาชิตังวาปหังภาสารยะภาสาริตังวา พหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสโสเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาทิตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยภวนสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตายวะอปราชิตสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตตะภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวา อินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจจัมโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนัขติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตขมิสันติอปายภูมิปหายะมานุสันติหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควะภิกขุอมันเตสเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมเหตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายนังเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานิมะนะสิกโรธาปาลิสามีติเอวะ ทันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สีโลกามนุษย์กสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสลินาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุธาภิปัสสนะมะนาเวลาพิญโยปัญญาจะสเตยตวากาวะเนกปิลวัฏเวตโตมันติยสถาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปตุระหุยานัง อมนุสสานาทัสนังอเปเกตสตมัทธคงอสหสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหสานังอามนุสานามัทธสงอเปเกนันตมัทธคงทิสาภพาบุทธาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโว เยโวหังคิตยิสามิคิรานิอนุปุพโสตสัตตะสหสาวยขาภุมากปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน วัฒมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสสหัสสายขานานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปยิโรปสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาตตระโทปสาสติ อันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาหโปอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมันธมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโหอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมันธมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตปิตัสสะภาโหอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตระโททักขีเนนะวิโรหังโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทาทาลมานาอทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาหุวจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิพุโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจักขันธโพนโรราชาชโนสโปอาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชชะสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โนธรรมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจกาคัมภลสัตระอาคูปายคาสหยาติพิยามนาทารตตะทะตะระถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอโรโนมหานาโคโสบะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาวิเตวนามัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสีสุปันโนเอมมะกาสีพุทโธสนหหิวเจหิอุปยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิติมันโตยัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหารโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังราพัทธมุปะขมุงสมัยโยธานิพันตเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเจโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเททัสตากายาสเพนานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลิจะอาสมาจะทุยเวยมาจันทสุปนิสาเทวา ยัทธมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตาคณกตานิปุรคิตวาอาคูมันทลวาหากา วสุนังวสโวเสโทสักโคปะคะปุเรนทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมัทมานา อภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสหภูเทวาชาลมัคคีสิขาเรวะอริตกาจาโรชาจะอุมาปุพานิภาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเทสสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสตมาหิตวะปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเทสสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูวิคณสาสหโอทาตะขยาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสมาทตาหารัคชามิสกาจยสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเททัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิตาสุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโหโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทัสเสเททัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเทเทวนิกายาสเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุนเยจันเยสติถาสหพพุทธชาติมัคคีลังโอคตินานามา โอคะตินนะมะนาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมโตสห สนังกุมารโรติโสจะโสวคะสมิติงวนังสหัสพมโลกนังมหาพมาพิติทติอุปมโนชุติมันโตพิสมาคายโยยสัสสิโสทัสสิทธาอิสราอาคูปัจจเกวะปัจจกะ ปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปันสะคันหสามันทิยัง เอถะขณถะพันธะอาราเคนะพันธมัทโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตาโกจินังอิติตตามหาเสโนกันเหเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวาพุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตะทาโสปัจจุวาทติสังคุโตอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิยายะววกิตวานจักขุมาตโตอมตยิสถาสวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เจเตจะอัตตปมะกรงสุตวาพุทธสัสสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังลุมัมปิอิชยงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่แปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามาสุขลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโกอนัต อนะริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตะกิลมัฏฐานุโยโคยุโคอนะริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสมุทายะนิพพานายะสังวัตติ ตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสมาสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปาริเทวทุกขโสมนัสสุปยาสีปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโขวิเยหิวิปโยโคทุกโขยังปิชังนะละภติตัมปิทุกขังสักขิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิกานันทิราคะหะคะสหคตาตตระตตราวินันทินีเสยติทังกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะ อริโยอัตถังคิโกมะโขเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเว ปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจจิกาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวอเทวเกโลเกสมาละเกสัพพมะเกสัสสมณะพามณิยาปชายวะปชายะสเทวมนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมมุโทปัจจยาสิงยะโตจักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหัง ภิกขเว สัทเทวเกโลเกสมานะเกสพามะเกสัสสมานะพามนิยาปชายะทาเทวมนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปติอคุปาเววิมุตติตยมันตะอายะมันติมาชาตินัตถิฐานิปุณพะโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงปัญจมาเนอายสมัตโตคนทัญญสวิรชังวิตมังวิตะมะลังธรรมจักขงอุทปติยังกินจิสมุทยธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเขภุมาเทวาสัตตมนุสสาเวสงเอตัมภควตา พาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักขังปวัติตังอโปติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกสเมติกุมันทานังเทวานังสัตตังตุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสงจตุมหาราธิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุสสาเวสงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวา ยามาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวา นิมานารติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงนิมานารตินังเทวานังสัตตังสุตวา ปรนิมิตวสวัตติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปรนิมิตวสวัตตินังเทวาสัตตังสุตวาพมกายิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังภวติตังอภวติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนะ วาพามุมาเรนวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกสเมนติอิติหเตนะขเนนะเตนะมุหเตนะ ยาวะพัมมโลกาสพโพอาคุตคัตขจิอายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปีสัมปกัมปีสัมภเวทีอัปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุระโหสีอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควา อุทานังอุทาเนสีอัญญาสีวัตโพคนทัญโยอัญญาสีวัตโพคนทัญโยติอีติหิหังอายสมัตโตคนทัญญัสสะอัญญาคนทัญโยเตวะนามาหังอโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสายังพุทธเตเชนะโสตินานะสันตุปตวาสพเพทุขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสตินา นะสันตุปตวาสพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังพาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานะสันตุปตวาสพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังคาราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสเพปฏิติตาเมหังมัทเกเตมุนิสาสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสภคุณากโรหัตเยเมอนุโรโทสารีปุโตจทักขิเนโกนัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสงอนันทราหุรากัสสโปจมหานาโมอุภาสงวามโสระเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปพังคโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิโปหโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโคโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิสาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทเสวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิลเตเชนะอาคมังเคโสสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาคาลลังกตาวตาปิตาทิสัญชาตาภาหิราชตุปัทวะอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัจฉันหิวิหรันตังมหิทะเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาวะปะธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตาตรายโยสัทธมานุภาวะปาลิโต จารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมพินิมิตสาวุทันตังครีเมฆาลังอุทิตโครัสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมาพิยุทธิสสะภารติงโคลัมปนาลวกมะขมัตถยะขังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานินาราคีเรงคชวรังอติมันตภูตังทาวกิจักขมสนีวัตุธานุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานิอุกิตขัตตมติหัตถสุธานุรันตัง รุรุนันตังเทวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคมัตโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินิยาจินญายะทุตถวจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมัตติสัจจะกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติยันตภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานินันโทปานันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิโทเสทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานิทุกขาหติถิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิกานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวจโนทินาทิเนสรเตมันตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมนะเราสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเคสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอัคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเพคะเรโพธิคะเรวตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะวันตุปุชิตาโสทิงกรนเททวิหารมันทะเรเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสันปะนะหูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิกานิยังธรรมวรังปฏิจะเตสเพปิทุกขสกรนตุสังขยังทาจุติรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะหัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสธัมโมสเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปปเวทิเตปัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเน ธัมสัมมาทารังปวิชันโตกาเลเทโวภวสตุวุธิภาวายะสตานังสามิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะ ราชาโนปชังรคันตุสัพพทาบทที่สิบหกเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุเนรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุเนรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะระคังปัทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะระคังปัทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะระคังปัทามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเหนะรักขังปันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ